ไปถามพ่อฉีด
อยู่นี่ล่ะเพราะว่ามัน
ถามแล้วไป
หิว
บัว
โทรศัพท์พร้อมไม่ใส่
ตาอย่าบอกเด้อ
อายุรอบสอง
เดี๋ยวเพิ่นกินก่อน
ไม่ หรือจังได๋เลย
มันไปได้บ่ได้
เก็บต่อ มามาลง มันเครื่องจะขึ้นแล้ว
ถามมันฉีดบ่
ถามมันก่อน
กูล่ะ
ต้องสาม
อืม ต้องมาตามตายยังบ่ต้องตามดอกกูล่ะมันเผยยางคนมาตาม ยามื้อนี้ไม่ได้จักเดือนก่อน นะ
อันนี้ก็ครับ
ยามื้อนี้จักเดือนได้ลงตามโตไหม มันแห
โอ้สองสามอาทิตย์ก็ลงได้แล้วครับ เกือบเดือนนะครับ
มันเป็นเดือนไปคนมาตัดหญ้า
เอ เออไปแล้วไปแล้ว มาไทย
ทำได้เลย เออเขาไป ต้นไม้เล็กน้อยนะ เออไปไป มาลงอัน โอ้ยฉีด ฉีดกันไปเพื่อเสียบกับผู้ที่ไปไปน้ำผู้ลิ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  ตายหมดเลยดิ วางโดนฉีดได้หรอ ตายหมดไปเพื่อเสียบพวกน้ำผู้
เครื่องบินบ่
ฉีดไปกันแค่
เอ๊ะเครื่องบิน
เขาท่านหิวอัวครับ
นะ
เขาทั้งนี้ว่าของตาคืออัวแต่สนุก
ฮะ
มันคืออัว
โทษปุ๋ยติ
มัน
มันอยู่ใกล้ต้นไม้
มันใกล้ต้นไม้มันคุมตัวมัน
หัวมันงาม
มันงาม
เผลอบ่ได้มันวันละปุ๋ยเนาะ
โอ้ยท่านได้วานเปียอยู่
แม่นแล้วเจ้าของบ่วันให้แต่ลูกบ่วัน
<laughs> เฮ้ย
ตาทายนี้มันปวดแขน
ว่าใช่ตัวบอกเตือนมันถามก่อน ว่าที่บ้านปุ๋ย เป็นเด่น
เดี๋ยวไปย้อนปุ๋ย
ว่าที่บ้านนี่น้องก่อนปะนะพอดีมันเลย
มันจะ
ถามว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตามาตาทายเครื่องบิน
มันทำไร จะเครื่องยันหมด
เออเครื่องบินมาเลย
ขีดว่ามันขีดว่าแหละ
บัวมันสั่ง
อันนี้ง้อไปน้ำแม่นบ่ตา
ฮะ
อันนี้ผมง้อไปถือกันบ่นี่
แมนแมน
เอองอแบงสันละ
ตามนี่ละ
ตามมัน
ง้อน้ำคู่ไปนี่ละ
ไปเลยโอ้มัน โอ้ยตายไม่ไหวตา
แค่อยู่ตัดหญ้าคันแท้ไว้มันเลยเห็น
เออ นั่นละง้อไปตามนั่นละ
อันให้น้อยนี่ที่ที่ว่านี่
แมนแมนให้น้อยละ นั่นละโค้งขึ้นมาเลยปะให้น้อย เออโค้งขึ้นมาเลย
ยายหมกแล้วก็ว่าเราสิขีดเราบ่ขีดบ่
เนาะขึ้นมาสิเนาะ
แมนครับ เออ โค้งขึ้นมาน้ำคู่เลยปะ
ผู้อัลลาดอยู่เอ้า
ปาดลาดได้มหาศาลได้ปะ
แค่อยู่ตัดหญ้าไว้มันเลยเห็น
อืม กันหยาวันหยุดวันหัน
โอ้ยใส่แล้วสั้นแล้วเลย
เดี๋ยวครับมาสามานี่ละ
มาขัดขาคอพม่าตัวนี้ มันตั้ง
เอาแค่ที่พี่นะ
หึ
เป็นมันตั้ง
ว้ายแปดนาที
ไอ้ยาโน่มึงเรียนเดียวนะ
เครื่องบินมาแล้ว
นะ บินมาเลย นะเห็นบ่ มันบินมาเลย
เห็นบ่
กินแล้วกินแล้ว
ฮะ บัว
ตายังบอกกันครับมัน ดูสิเก็บไหมเออ